สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science วันนี้นะคะแพมจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังย่านพัทยาค่ะ และที่นี่คือสวนนงนุชพัทยาค่ะ
เมื่อพูดถึงสวนนงนุชพัทยา เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ เพราะว่าสวนนงนุชพัทยานั้นเป็นสวนสวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก และก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รับความนิยมอย่างมากของชาวไทยและชาวต่างชาติ เป็นเวลากว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเป็นสวนสวยชื่อดังระดับโลกนั้น ได้เกิดจากที่คุณพิสิทธิ์และคุณนงนุชตันสัจจา ซื้อที่ดินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ เพื่อทำสวนผลไม้ แต่ต่อมาเมื่อคุณนงนุชได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็ได้เกิดความประทับใจในความสวยงามของสวนต่างๆ ประกอบกับเป็นคนที่ชื่นชอบดอกไม้อยู่เป็นทุนเดิม จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนสวนผลไม้ให้กลายเป็นสวนสวยที่ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมและพักผ่อน พร้อมกันนี้ก็ได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ห้องอาหาร ห้องจัดเลี้ยง รวมถึงยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว และการแสดงช้างแสนรู้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันสวนนงนุชพัทยา ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในระดับแนวหน้า มีพื้นที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ซึ่งเก็บรวบรวมพันไม้ในเขตร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด และยังเป็นศูนย์กลางของสวนพฤกษศาสตร์ระดับโลก ภายใต้แนวคิด รักต้นไม้ลดโลกร้อน และเป็นสวนสำหรับทุกคนในโลกนี้ค่ะ
โอ้โห พื้นที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะคะ ได้ถูกเนรมิตเป็นสวนสวยที่มีการออกแบบแตกต่างกันออกไปค่ะ ในในสวนนงนุชนะคะ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของสวนสวยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะแพมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมสวนต่างๆของที่นี่กันค่ะ ไปกันเลย
Forever this young, I'm not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is a prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know.
และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือสวนกระถางค่ะ ในคอนเซปต์นะคะของที่นี่ก็คือปั้นดินให้เป็นดาวนะคะ เพราะว่ากระถางทั้งหมดนี้เนี่ยพนักงานเขาปั้นกันเองเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ ปั้นเป็นกระถางหลังจากนั้นเนี่ยก็มาตกแต่งให้เป็นรูปร่างต่างๆ แล้วก็จัดวางให้สวยงามค่ะ จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวค่ะ นี่สวยมากเลย หน้าใครเดีย น่ารัก นี่หน้าใครก็ไม่รู้เนี่ยนี่น่ารัก
I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself.
พักเบรกเรื่องสวนสวยสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าแพมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือการให้อาหารปลาช่อนยักษ์ค่ะ และอาหารของปลาช่อนยักษ์ก็คือปลาทูนี่ค่ะ ตัวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มาเลย ตอนนี้อาหารอยู่ที่เบ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ปลาช่อนหรือจระเข้ เฮ้ย ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้ตัวแรกนะคะ ยังยังไม่ทันตั้งตัว แล้วก็รู้แล้วว่าคือมันมันกระชากแรงมากเดี๋ยวตัวที่สองเราจะตั้งหลักใหม่นะคะเฮ้ยมันเหมือนจระเข้มากเลยอะมันน่ากลัว
So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser.
โอเค ทำกิจกรรมให้อาหารปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวแพมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูสวนสวยกันต่อ บอกเลยนะคะว่ามีทั้งสวนที่เป็นแบบว่าไฮไลท์ของที่นี่ที่แบบเด็ดมากๆ แล้วก็สวนดอกไม้ สวนที่แบบเป็นรูปปั้นสัตว์ด้วย โอเค ถ้าอยากรู้ใช่ไหมตามแพมมาเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ยรถสวยมากอ่ะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องของต้นปาล์มนะคะ ต้องมาตรงสวนนี้เลยค่ะ Palm of the World นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปาล์มนานาพันธุ์เลยค่ะจากทั่วโลก และไฮไลท์ของตรงนี้นะคะ ก็คือต้นมะพร้าวก้นสาวค่ะอาอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็นไฮไลท์ เดี๋ยวแพมจะพาไปดูค่ะ อ่าและนี่ก็คือต้นมะพร้าวก้นสาวที่แพมบอกนะคะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นตัวผู้อ่าเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนงวงออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแพรจะพาไปดูต้นเมียที่มีลูกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าออกลูกกันง่าย ๆนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็จะออกลูกประมาณสัก ห้าสิบ ปีค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยสวนนงนุชดินเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพียงแค่ สามสิบสอง ปีก็มีลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
You wake up in the morning and you look outside the window and it's raining again. Raining again.
อ่ะ อันนี้นะคะลูกอาจจะยังโตไม่เต็มวัย แต่ถ้าถือว่าเต็มวัยเมื่อไหร่แล้วนะคะ จะมีลักษณะแบบด้านล่างเห็นไหมคะ ก็จะเหมือนเป็นมะพร้าวลูกแฝดที่ออกมา เขาบอกว่าเนื้ออร่อยมาก ถ้าอยากจะชิมก็ต้องรอเวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะไม่รู้ว่าอีกกี่ปีถึงจะโตสมบูรณ์ ก็เมื่อกี้นะคะ ด้วยความที่อยากจะกินมากๆ ก็เลยไปถามพี่ที่ดูแลที่นี่นะคะ เขาบอกว่าแบบนี้ลูกโตขนาดนี้ใช่ไหมคะ ยังกินไม่ได้ต้องรออีก สิบ ปีถึงจะสุกแล้วก็ทานได้ค่ะ งั้นเราก็คงรอต่อไปค่ะ เศร้าใจจัง
How do you feel? When you wake up in the morning and you look outside your window and it's raining again.
และตอนนี้นะคะแพมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งสวนไฮไลท์ของที่นี่ค่ะนั่นก็คือสวนชวนชมค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคะเขามีชวนชมมากกว่า หนึ่งหมื่น ต้นเลย แล้วก็มีมากกว่า สาม สายพันธุ์ด้วย แต่ว่าสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ดอกสวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีราชินีพันดอกค่ะ ยักษ์ซาอุแบบนี้แล้วก็พันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมาเห็นความสวยงามที่แบบว่าดอกชวนชมออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ แนะนำให้มาในช่วงของเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีฝนตกค่ะ
And you look outside your window and it's raining again. Raining again.
How do you feel when you wake up in the morning?
และนี่คือเบื้องหลังความสวยงามของดอกชวนชมที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะ ในหนึ่งปีนะคะ ดอกชวนชมทั้งหลายเนี่ยจะต้องมาที่โรงเรือนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนดินค่ะ แล้วก็มาตกแต่งรากล้างรากนะคะ เพื่อให้สารอาหารเนี่ยเอ่อกลับเข้าไปใหม่ และที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือชวนชมที่เอ่อตกแต่งรากแล้วก็เปลี่ยนกำลังจะรอการเปลี่ยนดินนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถอยู่แบบนี้ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพันไม้อวบน้ำนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเขาโดยที่เขาไม่ต้องถูกรดน้ำเขาก็ยังอยู่รอดได้ค่ะ
How do you feel when you wake up in the morning and you look outside your window and it's raining again?
โอ้โห คุณผู้ชมคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนของสับปะรดสีค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีมากกว่า สามร้อย ชนิดเลย มีตั้งแต่โชว์ใบ โชว์ผล แล้วก็โชว์ดอกค่ะ
When you wake up
อย่างนี้นะคะที่เป็นสีๆเนี่ยเขาเรียกว่าสับปะรดโชว์ใบค่ะ แล้วก็ที่เป็นดอกสวยงามแบบนี้นะคะ คือสับปะรดโชว์ดอก แล้วก็เดี๋ยวมาดูสับปะรดโชว์ผลกันค่ะ และนี่ค่ะ สับปะรดสีโชว์ผล นี่สวยงามมากๆเลย น่ากินด้วย หน่อย แข็งปาก
And you look outside your window and it's raining again.
เป็นหนึ่งพันสาม
Raining.